สวัสดีครับพี่น้อง พอมาเลาะ เล่นกินคือเก่าครับผม
ว้าว
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่คือสายยางที่เฮาใส่นำครัวเรือนนะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดบั้งไฟสายยางให้เบิ่งแหน่นะครับ จักแนวใดผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขอมาเป็นงานด่วนครับ เพิ่นอยากเบิ่งนะครับ จะลัดคิวให้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเฮ็ดบ่ยากนะครับ ทีแรก บาดนี้มาเจอปัญหาคือหนึ่ง ท่อนี่มันมีความนุ่มแล้วก็ความยืดหยุ่นหลายนะครับ เวลาเฮาจะอัดมือเข้าไปนี่ ตอกเข้าไปนี่ มันจะขยายออก ขยายออกปุ๊บบาดมันจะเฮ็ดให้มือเฮาบ่แน่นนะครับพี่น้อง ตอนเฮาถอดสากออกเนาะ ครับ แต่ว่าผมก็ได้พยายามคอยตอกๆๆ เอาส่ำตึงนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ ตอนนี้ผมได้ตอกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขนาด 10 เซนพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเถือดดินนะครับ ยังเห็นแห้งๆ ข้างเทิงๆ นี่คือ ผมเอาน้ำแปะไว้นะครับ ให้มันยึดติดกันได้จักหน่อย ตัวนี้จะเป็นเถือดล่างนะครับ <coughs> FC เพิ่นว่านะครับ ให้เฮ็ดเป็นบั้งไฟสายยาง ละบาดนี้ก็ใส่ตัวนี้ครับ ใส่หนังยางนี่ครับมาต่อกัน เนี่ยพี่น้อง ต่อกันยาวๆ แล้วก็มัดแบบบั้งไฟกาบกล้วย แต่เปลี่ยนจากกาบกล้วยเป็นสายยางนะครับ แล้วก็ให้เฮาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้เลาะ เล่นกินจัดให้นะครับ บ่ใช่ปัญหานะครับ FC อยากชมเนาะ นี่ครับ กะหางเราเรียบร้อยนะครับพี่น้อง แต่อันดับแรกนะครับพี่น้อง จะพันยางก่อนนะครับ โดยเฮาจะเริ่มพันจากทางกะท้ายบั้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะ เล่นกินจะพันให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม เฮาจะพันยางให้ดีเลยนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดจังซี่นะครับ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ นี่ครับ พันไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ขึ้นลงก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองนะครับ บางสิ่งบางอย่างเฮาสงสัยพี่น้อง นี่แหละคือจังซี่ล่ะ เพิ่นก็อาจจะสงสัยว่า โอ้ มันสิขึ้นบ่ มันจำเป็นบ่ต้องเป็นท่อ PVC หรือเป็นไม้ หรือเป็นเหล็ก หรือเป็นวัสดุอื่นๆ เป็นสายยางได้บ่นะครับ นี่มื้อนี้เลาะ เล่นกินจัดให้นะครับ นี่ พันไปเรื่อยพี่น้อง นี่ครับ ยางบ่พอครับ ต่อยางอีกพี่น้อง เขียนให้ ทีจัดเลยนะครับ บ่ฮู้คือกันว่า จะเป็นจังไดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่าการเดินทางจะเป็นจังไดการขึ้นจะเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าท่อมันก็สายยางมันก็มีหลายแบบเนาะพี่น้องสีขาวสีเขียวสีฟ้ามีเบิดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เราเลือกเอา เวลาเขียนก็ดัดมาให้มันซื่อจังหน่อยครับ เพราะว่าลำตัว ใกล้จะฮอดหัวแล้วพี่น้อง นี่ครับ ดัดเข้าไปให้ซื่อๆ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่น้อง บั้งไฟมันก็คล้ายๆวิทยาศาสตร์นะครับผมว่า จับนั่นมาใส่นี่จับนี่มาใส่นั่นทดลองเบิ่ง แล้วให้ได้ผลออกมาตามจุดประสงค์ของเรานะครับ จุดประสงค์มันนี่ก็คือขึ้นนะครับให้รอดนะครับ สิตรงตามจุดประสงค์หรือบ่นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง จุดประสงค์และเป้าหมายของเราก็คือให้มันขึ้นนะครับ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ให้ได้เป้าหมายแน่ๆๆดินคือเคลื่อนออกแล้วนี่ นะครับ เปิดหัวโซ่ทั้งฝาได้นี่ ครับขวานคอเขาเนาะ ถ้าถามความรู้สึกเจ้าของตอนนี้ เฮ็ดยากอยู่นะครับ นี่ครับพันในลักษณะนี้พี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผมพี่น้องหลังจากเฮา มัดยางเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปคือต้องเจาะหูนะครับอันดับที่1นะครับคืออัดดินหัวเข้าไปแล้วก็ เอามืออัดเข้าไปตอกพอจะซ้ำหนึ่งนะครับบ่แน่นแห้ง อันดับที่3ก็อัดเถือดล่างนะครับนี่ ก็ใส่ข้างละเส้นนี่แหละครับเนาะกันไว้นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะเป็นยังไงนะครับบาดนี้นะครับอันดับต่อไปเราจะแทงหูนะครับเดี๋ยวเราต้องวัดนะครับการแทงหูวัดคือเก่านะครับ ท่อหัวขุนมันจะอยู่20มิล5 4 20แทงหู4มิลครับผมพี่น้อง นี่นะครับ เอาตรงๆนะครับ โอ้ลมบัว บัวเลยครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าแทงฮูสำเร็จ สุดสวรรค์ครับ ฮ้อน <coughs> การเจาะฮูก็มีผลนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเจาะเลิกหลาย มันก็ขึ้นจวดเดียวนะครับ แต่ว่าเฮาเจาะขึ้นเลยเคิ่งบั้งนะครับ เพื่อให้บั้งไฟมันทรงโต มันเป็นบั้งไฟน้อยนะครับ ให้มันทรงโตขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ให้มันไปแล่นอีก มือที่เฮาเจาะบ่ถึงนะครับ มันจะสโลว์ไปเลยครับ มันจะดันไปธรรมดานะครับ นั่นเฮ็ดให้บั้งไฟมันมีแสงให้เฮาเบิ่งยาวนะครับ แต่ถ้าเฮาเจาะฮอดเถือดเลยทีเดียวนี่มันฟาดขึ้นไปเลย มันก็เรียบร้อยนะครับ มันจะเห็นแสงบ่หลายกลางคืน หลังจากเฮาเจาะฮูเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่คือเก่าเฮานะครับ ง่ายๆ ครับ อย่าไปเยอะแยะ การแหย่ไส้ครับ ตัดเลย นี่ครับ ตัดแล้วก็แหย่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ฮูมันจะฮอดประมาณ ต้องแหย่เข้าไปจักครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ บ่ขึ้นก็แตกพี่น้องครับ สองอย่าง โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะใส่หางนะครับพี่น้อง ต่อไปเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง ฮอดฐานจุดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เป็นบั้งไฟท่อสายยางนะครับ ผู้ดูผู้ชมพร้อมรอลุ้นไปด้วยกัน 3 2 1 ครับ ถอย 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 เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยพี่น้อง เสียงดังดีครับผม มาทานนะครับพี่น้องโอเคครับผมหลังจากเราได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปจุดนะครับพี่น้องครับสายยาง นี่ครับสายยางเรา ก็เฮ็ดให้เห็นว่าบั้งไฟติดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตุ่มเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้แหละครับคือการอัดบ่ได้นะครับพี่น้องการเฮ็ดให้มันแน่นบ่ได้นะครับ มือบานนี้ถ้าความหนาแน่นมันบ่เสมอกันหรือว่ามีความหนาแน่นบ่เพียงพอนะครับบานนี้ก็คือ ไฟมันเข้าไปมันจะ ไปเกิดอีหยังแรงกดแรงหยังของมันนะครับ มันติดปุ๊บมันก็ตุ่มเลยนั่นคือล่ะครับ นั่นคือการ ตำบ่ได้ความแน่นบ่ได้นั่นเองนะครับพี่น้องเพราะว่า สายยางมันมีความยืดหยุ่นแบบผมบอกแต่ที่แรกนะครับพี่น้องล่ะ สมมุติเราตำลงไปเนี่ยมันก็ปุ่งออกนะครับมันก็ขยายโตนะครับขยายโตออกปุ๊บบาดนี้เราถอดสากออกปุ๊บมือมันก็ย่วยนำก้นนะครับฉะนั้นแล้ว บ่ผ่านนะครับสายยางบ่แม่นอุปกรณ์ที่สามารถจะเอามาเฮ็ดลำโตของบั้งไฟได้นะครับ หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดเคยเฮ็ดลองคอมเมนต์มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ นะครับผมก็เคยเฮ็ดเทื่อแรกครับนี่เอาสายยางมาเฮ็ดนะครับ แต่ว่าก็เป็นตามที่เฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งนะครับก็คือบ่ผ่านนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่ นำเสนอนะครับ ความคิดใหม่ๆเข้ามาเพื่อการเรียนรู้นะครับนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเรียนรู้นี่ผมก็เคยเห็นแล้วก็ได้ทดลองเลยนะครับก็ได้รู้ว่า มันบ่ขึ้นนะครับพี่น้องมาทานนะครับนี่มันจะเป็นอย่างสั้นนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือบ่เหมาะแก่การเอามาเฮ็ดเล่นนะครับพี่น้องก็ ใส่เป็นกาบกล้วยกระดาษทิชชู่ก็น่าจะขึ้นกว่านะครับเพราะว่าเฮามัดมันแน่นในตัวมันนะครับตัวนี้เพราะว่าเฮายางมัดมันก็สามารถบีบเข้าบ่ได้นะครับท่อมันก็มีความแข็งพอสมควรอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่นกินเด้อครับพี่น้องในการเฮ็ดคลิป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสร้างผลงานต่อไปครับผมฝากไลค์ฝากแชร์กดกระดิ่งนำพี่น้องนะครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาจะได้บ่พลาดนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดตอนนะครับพี่น้องโอเคนะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ มาตรฐาน